สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกุงไทย ตำบลโนนสะอาด อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดบริเวณศูนย์ เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปกันเลยฝั่งโน้นฝั่งโน้นอย่าวิ่งนะเดินเอาลูก
เอาไปทำกันเลย เดินเอาค่ะเดินเอาค่ะ เก็บใส่ถุงเลยค่ะน้องน้องมาร์คจับอันนี้น้องมาร์คเออจับใส่ถุงเลยค่ะ
เอาคนหนึ่งจับถุง เอาใส่ถุงไว้ใส่
ใส่
หยิบใส่
หยิบใส่ถุงน้องแฟงมานี่ค่ะแฟง อ่าจับใส่ถุงค่ะ
ใส่เลยลูก
ช่วยกันค่ะเก็บช่วยกันน้องมาร์คมาค่ะน้องมาร์ค อันนี้ใส่ตรงนี้ค่ะเอาใส่ตรงนี้เลยจ้าเก่งมากเลย เก่งมากเลยจ้าหยิบใส่ค่ะใบไม้ก็เก็บได้นะคะ
ใบไม้ก็เก็บได้ลูกมาเลยเก็บมาครับ
ใบไม้ก็เก็บได้เก่งมากเลยค่ะเก็บใบไม้ก้มเก็บใบไม้ให้คุณครูเลยเดี๋ยวก้มเก็บใบไม้นั่นค่ะ เก็บมาใส่ใส่ใส่ จ้าเก็บใส่เลยจ้าเก็บใส่อีกค่ะ
หมดหรือยังคะใบไม้ก็เอา
เก็บใส่เลยค่ะเก็บใส่เลยอ่ะเก็บใส่ครับเก่งมากเลยนี่นั่นทำไมสีเหลืองๆเลยลูกเก็บมาเลยเลย
อืม นี่ใบไม้ก็เอาหยิบเลยน้องแฟงมาครับ
มันใต้ฝุ่นนะ
เออหยิบใบไม้ด้วยหยิบใบไม้ด้วย
อ่า
หยิบใบไม้ใส่ด้วยเออหมดหรือยังหมดหรือยัง
ใส่เลยเก็บใส่เลย อ่าเก็บมาลูกเก็บมาเลยเก็บมาค่ะ
หมดหรือยังคะใบไม้ก็ใส่เหมือนกัน
เก็บมาเลย